อี พี ที่ สี่สิบสาม ครับ ก่อนจะเริ่มครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เช่นเดิมครับ กดบันทึกคลิปวิดีโอนี้ไว้ครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอของช่อง Mark ทรี นั่นเองครับ สำหรับวันนี้ครับก็เป็นตัวที่มีคนขอเข้ามาครับ เนื่องจากเราลงในส่วนของตัว เอ เอ ไอ ไปใช่ไหมครับ ก็มีคนขอในส่วนของ ITC มาครับ หรือว่าตัว iTel Corporation Public นั่นเองก็คือหุ้นลูกของตัว ที ยู นะครับทำธุรกิจคล้ายๆกับตัว เอ เอ ไอ เลยเรียกว่าเป็นคู่แข่งที่เบียดพร้อมกันเข้าตลาดพร้อมกันมาในรูปแบบลักษณะเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูครับว่าสถิติของเขาจะสู้กันได้หรือเปล่านั่นเองครับอ่าสำหรับตัว iTel นะครับ เราจะเรียกกันแบบนี้นะครับ บางคนจะเรียก ไอ ที ซี บางคนจะเรียก iTel นะครับ ก็แล้วแต่จะเรียกแต่เราเรียก ITC แล้วกันเนาะเดี๋ยวมันจะไปซ้ำกับอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัว ITC ครับเขาทำเกี่ยวกับเป็นผู้ผลิตแล้วก็ส่งออกครับ เกี่ยวกับ Pet Food ครับ แล้วก็ Animal Feed ครับ Pet Food เนี่ยก็คืออาหารสัตว์ใช่ไหมครับ ส่วน Animal Feed เนี่ยก็คืออาหารสัตว์เหมือนกัน แต่มันเป็นอาหารสัตว์ในรูปที่เหมือนกับฟาร์มมากกว่าเนาะมันจะเป็นอาหารสัตว์เลี้ยงกับอาหารสัตว์ทั่วไปนะครับอ่านี่คือธุรกิจหลักของเขานะครับ แล้วก็มีธุรกิจแปรรูปด้วย แต่ว่าเท่าที่มาไปดูพอร์ตในส่วนของการแปรรูปเนี่ยถือว่าน้อยมากนะครับ ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์เองไม่เกินนี้นะครับ แล้วก็นำสินค้าพวกนี้ครับจะเป็นสินค้าที่ทำเกี่ยวกับ โอ อี เอ็ม เลย ก็คือทำภายใต้แบรนด์ของเขานะครับ ที่ตัวเป็นตัวของ ITC นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยทั้งอุตสาหกรรมนี้ครับถือว่า ตัวบริษัทเองเนี่ยอยู่ครอบคลุมมากๆนะครับ แต่อาจจะไม่ได้คล้ายๆกับตัว เอ ไอ ขนาดนั้นเนาะ เพราะ เอ ไอ เนี่ยเขาถูกแบ่งจากตัว เอเชียนมาใช่ไหม ส่วนตัวเนี้ยครับแบ่งแยกกับ ที ยู ค่อนข้างชัด เพราะว่า ที ยู เนี่ยจะไปเน้นกลุ่มสินค้าที่เป็น Frozen Food นะครับ แล้วก็ Processed Food ส่วนอันเนี้ยจะมาเน้นในเกี่ยวกับพวกสัตว์เลย สัตว์เลี้ยงเลยนะครับ อันเนี้ยเป็นหลักเป็นคอหลักของเขานั่นเองนะครับอ่ะคราวนี้เราไปดูครับว่าแล้วตัวเลขทางสถิติมีอันไหนที่เราต้องโฟกัสกันบ้าง เริ่มต้นจากราคาก่อนครับ ถ้าเมื่อเห็นราคาตอนนี้เนาะก็เรียกว่า breakout มาสองรอบแล้วนะครับ ตั้งแต่การปันผลที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ วิ่งสวิงนะครับ ตั้งแต่ประมาณ สิบ บาท ขยับขึ้นไป สิบเอ็ด สิบเอ็ด ไป สิบสอง สิบสอง ไป สิบสาม เนี่ย พวกเนี้ยมันจะวิ่งขึ้นไปจนราคาแบบ สิบห้า สิบหก แล้วอะ เออ ก็ ถือว่าอยู่ในกรอบที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ ย่อลงมาได้โหดมากๆ จากก่อนหน้านี้ที่ขึ้นไปเกือบ ยี่สิบ ขึ้น ยี่สิบ บาทกว่าๆ แล้วก็ร่วงลงมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันร่วงมาจากอะไรเนาะ มันเห็นค่อนข้างชัดนะ กับการร่วงราคาของตัว ITC นะครับ อ่า ต่อมาครับ พี อี ครับ ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ พี อี อยู่ที่ สิบสี่จุดสี่ นะครับ เรียกว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับ แล้วก็ยังไม่ถือว่าแพงนะ เพราะว่า พี อี มันบ่งบอกว่ากี่ปีถ้าเราซื้อในราคานี้เราจะคืนทุนนะครับ หมายความว่าถ้าเราซื้อในราคาเนี้ยอีก สิบสี่ ปี เราอาจจะคืนทุนก็เป็นได้นะครับ หรือว่าได้คืนทุนก่อนก็ไม่รู้ ถ้าราคามันร่วงไปมากกว่านี้นะครับ แต่คิดว่าน่าจะอยู่ในกรอบนี้ได้ นะครับสำหรับตัว ITC เนาะ พี บี วี ครับตอนนี้อยู่ที่ สอง เท่าครับอ่าราคาที่เราซื้อในกรอบนี้นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ สอง เท่า หมายความว่าอาจจะแพงกว่าถ้าเราได้ซื้อ เจ็ด บาทก็จะดีนะครับแต่ตอนนี้เราซื้อหลัก สิบ บาทเราก็โอเคแหละ ก็ทยอยสะสมแบบ ดี ซี เอ ไปหรือจะเติบโตไปกับพร้อมกับบริษัท อันนี้ก็แล้วแต่การลงทุนของแต่ละคนนะครับแต่ในส่วนของ พี บี วี หรือว่า Book per Value เนี่ยที่เขามูลค่าทางบัญชีตรงนี้ลงไว้ที่ สอง เท่านะครับอ่าต่อมา อี พี เอส ครับตอนนี้อยู่ที่ หนึ่ง ครับถือว่าใช้ได้ครับ อี พี เอส ตัวนี้ดีกว่าตัว เอ เอ ไอ ถ้าเทียบ compare กัน เพราะม้ามองว่าตัว เอ ไอ อ่ะมันไม่สามารถที่จะหลุดออกจากตัวแม่ได้เลย แต่ตัว iTel หรือว่าตัว ITC เนี่ยมามองว่ามีโอกาสที่จะหลุดออกจากกรอบของตัวใหญ่ได้นะครับ เพราะว่า ที ยู เนี่ยถือว่าเป็นเบอร์ต้นนะ เป็นเบอร์ต้นใหญ่กว่าอาเซียนอีกนะครับ ใหญ่กว่าเอเชียนอีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวเนี้ยถ้า spin off แล้วแยกออกไปได้และทำได้ดี มามองว่ามีโอกาสที่จะเติบโตได้ครับ ปันผลครับอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ เรียกว่าสูงมากๆครับ เดี๋ยวเราไปดู payout ratio ก่อนนะครับ เราถึงจะสบายใจได้นะครับว่าตัวนี้ปันผล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ออกมาให้เราได้สบายใจจริงไหมนะครับอ่าแล้วก็ตัว ดี อี ครับ หรือว่าหนี้สินครับ จากที่เห็นครับในส่วนของ fact sheet เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ครับ เออ ก็อาจจะยังไม่ถึง หนึ่ง ครับ หมายความว่าหนี้ตัวนี้เนื่องจากมาร์กมองว่าตัวธุรกิจของอาหารสัตว์มันเป็นสินค้าที่ซื้อมาขายไปนะ ดังนั้นเนี่ยมันไม่แปลกหรอกที่หนี้มันจะยังไม่เยอะ เพราะว่ากับการลงทุนของเขาครับ ถ้ายิ่งเป็น โอ อี เอ็ม ด้วยเนี่ย มันจะเห็นเลยว่ามันมาตั้งแต่ต้นน้ำถึงกลางน้ำใช่ไหม แล้วก็ปลายน้ำเขาเป็นคนไปขายเอง หมายถึงเอาไปขายให้กับบริษัทต่างๆ และบริษัทต่างๆ เอาไปขายต่อนะครับ ให้กับ end user เนาะ อาจจะไม่ได้ส่งตรงจากโรงงานไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นต้นน้ำกับกลางน้ำเนี่ยโอกาสที่จะได้กำไร margin ตรงเนี้ยมันค่อนข้างสูงเลยทำให้หนี้ของเขาไม่เยอะมากนั่นเองครับ แล้วก็ อาร์ โอ อี ครับตอนนี้อยู่ที่ สิบเจ็ด เท่าครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ อยู่ในกรอบที่ถือว่าใช้ได้ ดังนั้นเนี่ยก็ยังสามารถตามต่อได้เนาะ โดยภาพรวมแบบนี้ครับ ถ้าคนที่สนใจตัว ITC เนี่ยมาบอกว่าอาจจะกระโดดเข้านะหนึ่งนะครับเขามองว่า เอ๊ะ การ compare กับอีกบริษัทหนึ่งมันสู้ได้เว้ย มันมีโอกาสเว้ย แล้วก็ราคามันย่อลงมา เลยทำให้ราคาตอนนี้ครับมันดีดกลับขึ้นมา อันที่สองคือคนมองไปที่ปันผลครับ เขาเนี่ยปันผลอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม แล้วเขาเคยปันผลไปสูงถึง เก้าเปอร์เซ็นต์หมายความว่า เอ้ย ตัวเนี้ยมันก็เป็นตัวที่ปันผลไม่แย่นะ ถ้าเทียบกับตัวเศรษฐกิจกับธุรกิจ แล้วก็แหล่งรายได้เนี่ย มันก็ค่อนข้างโดดเด่นด้วยสิในช่วงนี้นะครับ แล้วก็อันที่สามครับ ถ้าคนที่จะกลัวเนี่ยมาว่าเขาจะไปกลัวที่ราคามากกว่า เพราะว่ามันเคยขึ้นไปแบบใน ห้าสิบสอง สัปดาห์เนี่ย ตั้งแต่ สิบ บาทจนถึง ยี่สิบหก บาท เออเมื่อคิดเอาว่า range น่ะ สิบหก แบบ สิบหก บาทอะ range เนี้ย มัน cover ขนาดนั้นน่ะ ใครที่ซื้ออ่ะจะไม่กลัวได้ยังไงถูกไหมลงมาแค่ประมาณ ห้าสิบ สตางค์เจ็ดสิบห้า สตางค์บาท ยี่สิบห้า สตางค์เราก็แทบช็อกแล้ว อันเนี้ยร่วงลงมาเป็น สิบ บาทนะครับ เพื่อนๆก็คิดดูว่าจะเผ่นหรือจะอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นเนาะ คราวนี้เรามาดูรายละเอียดอื่นๆของเขากันดีกว่า เริ่มต้นจากสัดส่วนก่อนครับ อ่า อันนี้จะเห็นชัดแล้ว สัดส่วนเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นของผู้บริหาร แล้วก็ผู้ถือหุ้นหลักของเขาอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รายย่อยอย่างพวกเราครับ ในการที่จะเข้าไปซื้อเนี่ยจะอยู่แค่ประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง ดังนั้นเนี่ยการที่เราซื้อเข้าออกไม่ได้ส่งผลกระทบกับตัวบริษัทครับ เพราะว่า free float ไม่เยอะ นะครับ free float ไม่เยอะ การซื้อเนี่ยจะเน้นกับ รายใหญ่ซะส่วนใหญ่เนาะ อันนี้ก็ถือว่าเราสบายใจได้เปราะหนึ่งว่าสิ่งที่ขึ้นกับลงตอนนี้เกิดจากคนภายในนะครับ ที่เขามีการซื้อแล้วก็ขายออกไปนั่นเอง อ่า ต่อมาครับจะเป็น อ่า ผิด ต่อมาจะเป็นการเติบโตของกำไรครับ เออ อันนี้แหละคือสิ่งที่เราต้อง ระมัดระวังนะครับ เพราะถ้าเพื่อนๆดูดีๆนะ สัดส่วนของกำไรครับ ถ้าเป็นรายไตรมาสเนี่ยมันปรับตัวลดลงชัดเจนนะ แนวเส้นแนวโน้มสีส้มอะครับ ปกติเราดูหลายๆบริษัทเราจะเห็นว่าแนวโน้มมัน ไม่คงที่ก็หักขึ้นใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยเป็นน่าจะเป็นตัวแรกๆเลยมั้งที่ปรับตัวลงนะครับ เพราะว่ารายได้ที่มานะครับมัน ไม่ได้ดีอย่างที่เขาคาดการไว้เนาะ แล้วก็ตัวบริษัทเองนะครับ เขาแบบประมาณการคาดแบบรายได้ต่างๆของเขาเนี่ยไว้สูงพอสมควรนะครับ แต่ก็ยังแตะไปไม่ถึงนะครับ เลยทำให้ตัวสัดส่วนตรงนี้ลดลง อันที่สองครับ ตัวเลขการส่งออกครับ ได้รับผลกระทบแน่นอน แล้วก็ได้รับผลกระทบเร็วด้วย ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ ยิ่งเป็นพวกทูน่าแช่แข็งนะครับ อันนี้ได้รับผลกระทบโดยตรงเลย เพราะว่าจำนวนการสั่งยอดของตัวทูน่าเนี่ยปรับตัวลดลง บวกกับภาษีการนำเข้า อันนี้ปรับตัวสูงขึ้น มันเลยทำให้บริษัทได้รับผลกระทบ อ้าว แล้วทำไมตัว เอ ไอ ก่อนหน้านี้ถึงไม่ได้รับผลกระทบ ท่านเพื่อนไปดูอย่างที่มาร์คบอกเนาะว่าเขาแทบจะ blend กับแม่ไม่ออกเลยอะ แต่ตัวเนี้ยมันแยกกันชัดนะครับ มันเลยทำให้รายได้ของเขารับรู้ได้อย่างชัดเจนนั่นเอง อ่า อัตรากำไรพวกนี้เราเราก็ดูไว้เพื่อประกอบการพิจารณานะครับ เพราะว่า Cost of Goods Sold ตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ร่วงแบบสมมุติรายได้ สี่พัน ล้าน สุทธิออกมาก็จะเหลืออยู่ประมาณเกือบพันล้านนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีครับ รายได้หลักของเขาครับมาจาก Pet Food อย่างที่มาบอกคือมาจากก้อนเดียวเลย เห็นไหมตัวที่เป็น frozen แทบจะไม่มีสัดส่วนรายได้ตรงนี้เลยนะครับ เน้นไปที่ Pet Food เป็นหลัก แล้วก็รายได้หลักของเขามาจากอเมริกาครับ <laughs> อันนี้แหละที่ส่งผลกระทบโดยตรง เพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์มีการประกาศใช่ไหม ทั้งแบบภาษีการนำเข้าภาษีส่งออก ถ้าคุณไม่ได้ตั้งโรงงานอยู่ในอเมริกา คุณจะโดนภาษีนำเข้าอะไรพวกนี้ คือนี่แหละครับ เลยทำให้รายได้ของเขาปรับตัวลดลงค่อนข้างชัดเจนนะครับ อันนี้คือตัวที่มันโดนดอกแรกเนาะ และเดี๋ยวมันจะสะสมต่อไปอีกในข้างหน้านั่นเองครับ อ่า ต่อมาเงินปันผลครับ อย่างที่มาร์คบอกเนาะว่าการปันผลแบบบาทหนึ่งที่ผ่านมาของเขาเนี่ยที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันเกิดจากการปันผลแบบ payout ratio เกินนะ เออ payout อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า นะครับ ก็ถือว่าสูงพอสมควรนะครับ ถึงแม้คุณจะปันผลสูง แต่ว่าคุณเอาแบบพวก cash flow มา มาใส่ด้วย เออ มันก็อาจจะทำให้ หนึ่ง คือ คุณ ถ้า ถ้าเรามองอย่างนี้นะว่าเขายังไม่อยากจะขยายตัวธุรกิจนะครับ เพราะว่าเขามองว่า เอ้ย รายได้ที่ได้มา เราก็เอาไปจ่ายให้กับผู้ถือหุ้นไปเลย เออ อันเนี้ยก็ทำได้เนาะ หรืออันที่สองเนี่ยเขามองว่า ไอ้ตัวเงินที่มาเนี่ย ช่วงเนี้ยมันยังไม่สามารถเอาไปต่อยอดรายได้ก็จ่ายปันผลไปก่อน แล้วก็ที่เหลือส่วนหนึ่งเอามาบริหารแล้วก็จัดการในตัวบริษัท ถ้าสมมุติในกรณีที่บริษัทอยากออกตัว product ใหม่ ออกแตกลายใหม่นะครับ ก็ค่อยปรับเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของเงินปันผลตรงนั้นไป อันนี้ก็ว่ากันไปเนาะ อันนี้ไม่รู้ว่า ข้อมูลจริงๆนะครับ ในส่วนของผู้บริหารเนี่ยเขาจะจัดการยังไงเนาะ แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นคือข้อมูลสถิติแค่นั้นเองนะครับ อ่ะ สุดท้ายครับ เกี่ยวกับพวกกระแสเงินสดครับ นี่จะเห็นว่าพวกกระแสเงินสด cash flow เนี่ยมันปรับตัวลดลงเยอะนะครับ ในช่วงแบบตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ถ้ามันยังคงในกรอบเดิมได้มามองว่าราคาไม่น่าจะย่อลงมาได้ขนาดนี้นะครับ แต่ตอนนี้พอมันย่อลงมาเยอะขนาดนี้ เออ ก็เริ่มคิดแล้วว่า เอ๊ยยังไงเนาะ จะเข้าดีไหม จะซื้อดีไหม อันนี้ก็ประกอบการพิจารณาตรงนี้ไปนะครับ เพราะว่าหนี้สินอย่างที่ม้าบอก เนื่องจาก บริษัทเขามาซื้อมาขายไปผลิตเป็น โอ อี เอ็ม ออกไปเนาะ ก็อาจจะทำให้ไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากมาย เห็นไหมครับ หนี้ก็ไม่ได้เยอะเนาะ คล้ายๆกับตัว เอ ไอ เลย ถ้ามา compare กันก็อยู่ในเกณฑ์ที่สูสี แล้วก็รูปแบบธุรกิจมันเหมือนกันนั่นเองครับ อ่ะ คราวนี้ เรามาดูซิว่า เอ๊ะ แล้วอะไรเป็นข้อดีที่มันยัง พอที่จะให้เราสบายใจได้ต่อ แล้วก็อะไรที่เป็นข้อที่เราต้องไปทำการบ้านเพิ่มในส่วนตรงไหน อันดับแรกครับ จะเป็นในส่วนของปันผลก่อนข้อดีของเขา ปันผลเนี่ย เจ็ดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันดึงดูดนักลงทุนที่สนใจรายปี เรียกอย่างนี้เลยว่าสนใจรายปี เพราะว่าการที่มีปันผลสูงครับ มันทำให้ นักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบลงทุนแบบ ดี ซี เอ ก็คือสะสมทยอยสะสมจะไม่ซื้อแบบโป้งเดียวและกินเงินปันผลเพราะว่ามันได้ไม่ค่อยเยอะแล้วก็ได้แบบไม่ค่อยคุ้มทุนนะครับก็จะทยอยซื้อเนาะดังนั้นเนี่ยการปันผล ศูนย์จุดเจ็ดห้า ของเขาเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยตลอดทั้งปีนะครับอันนี้แบบดึงดูดนักลงทุนมากๆอันที่สองครับก็ต้องบอกว่าฐานการผลิตแล้วก็ตัวการผลิต โอ อี เอ็ม ของต่างประเทศในการส่งออก Demand Supply เนี่ยยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เขา forecast ไว้นะครับสมมุติเขา forecast ไว้ที่ หนึ่งล้านสองแสนถุง สองแสนห่อก็ยังสามารถทำได้ ส่วน Animal Feed ถ้าแบบประมาณ ยี่สิบ ตัน สามสิบ ตัน อันนี้ก็ยังสามารถทำได้นะ แต่ต้องบอกว่าช่วงนี้มาเห็นข่าวที่เป็นตัว อาหารของสัตว์เนาะ Animal Feed เนี่ยเขาบอกว่าตัวไม่ว่าจะเป็นพวกข้าวโพด พวกลำพวกเนี้ยปรับตัวสูงขึ้นมากๆ แล้วก็แพงขึ้นแบบ ก้าวกระโดดอ่ะเออหมายความว่ามันจะส่งผลกระทบกับตัว ITC ในอนาคตนะ อันนี้ต้องระมัดระวัง ถ้าเพื่อนอยากได้ข้อมูลพวกนี้เข้าไปดูในของ ซี พี เอฟ นะครับ ในข้อมูลของ ซี พี เอฟ เพื่อนๆจะเห็นเพราะว่า ซี พี เอฟ เนี่ยเป็นรายใหญ่ ในการผลิตตัวที่เป็น Animal Feed นะตัวนี้ก็สามารถเอาไปเป็นองค์ประกอบได้ แต่ยอดการสั่งยังเท่าเดิมครับในส่วนของ Backlog เนาะข้อที่สามครับก็จะเป็นในส่วนของหนี้สินนั่นแหละครับ เพราะว่าหนึ่งคือด้วยตัวบริษัทเองเนี่ยมีหนี้ที่ค่อนข้างน้อยนะครับ มันเลยทำให้บางคนที่เข้าซื้อตอนเนี้ยเขาก็จะดูพวกหนี้เป็นองค์ประกอบแหละส่วนหนึ่งนะครับ ว่าหนี้มันสามารถแบบ cover ได้ไหม มันยืนระยะได้กี่เดือน cover กี่ไตรมาสอะไรพวกเนี้ยก็คือดังนั้นเนี่ยตัว ITC เนี่ยถือว่า cover ในส่วนของหนี้แล้วก็กระแสเงินสดได้ค่อนข้างดี ดังนั้นเนี่ยสามสิ่งเนี้ยทำให้เราสบายใจได้ ถ้ามีอันไหนอันนึงที่ปรับตัวลดลงนะครับ หรือตัวหนี้ปรับตัวสูงขึ้น อันเนี้ยเราก็จะได้ aware ให้รู้ไว้ ต่อมาครับเป็นปัจจัยที่เราต้องไปทำการบ้านกันต่อนะครับ อันดับแรกครับก็จะเป็นในส่วนของ ตัว yield ครับอ่าเมื่อกี้เนี่ยเราบอก dividend yield ใช่ไหมก็คืออัตราการปันผล เก้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ yield จริงๆครับตัว payout ratio เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ามันมีโอกาสครับ มันมีโอกาสที่ราคาหุ้นมันจะตกลงได้มากกว่านี้อีก ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าเดี๋ยวเมื่อไหร่ที่บริษัทครับมีการประกาศเนาะว่าเอ๊ะการจ่ายปันผลตลอดกาลลดลง หรือมีการต่อเติมธุรกิจเพิ่ม เราต้องคิดแล้วว่าเขาจะต้องอาจจะต้องแบ่งส่วนเงินตรงนี้เข้าไป นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้อง aware อันที่สองคือสัดส่วน ราคาครับ ราคาเนี่ยวิ่งตั้งแต่ราคาที่ สิบ บาทขึ้นไปที่ ยี่สิบเก้า บาท ทั้งๆที่ถ้าเพื่อนๆดู compare นะ เพื่อนๆดูจากตัว ความเป็นเจ้าของมีทั้งรายย่อยอยู่ที่แค่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีรายใหญ่อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ การที่ราคาร่วงลงมาที่ สิบ บาทได้เนี่ย มันต้องเกิดจากอะไรครับ มันต้องเกิดจากรายใหญ่ที่มีการเทขายออกมาเท่านั้นแหละ มันไม่สามารถที่จะรายย่อยจะพุ่งออกไปแล้วทำให้ราคารูดจาก ยี่สิบหก รูดลงมาได้ ต้องเป็นรายใหญ่เท่านั้น แล้วก็ ค่อยช้อนกลับเข้าไป ดังนั้นตัวนี้ครับ เราต้องระมัดระวังให้ดีนะว่าตัวหุ้นตัวนี้อาจจะเป็นหุ้นเก็งกำไรนะ เออ ต้องระมัดระวัง แต่ใครที่เป็นสาย day trade คุณมาถูกทางแล้วครับ ตัวนี้แหละคือตัวที่คุณจะต้องมองหานั่นเอง ต่อมาครับจะเป็นต้นทุนวัตถุดิบแล้วก็ต้นทุนการผลิตครับ เนื่องจากอย่างที่ม้าบอกเนาะว่าสินค้าการเกษตรเนี่ยมันกำลังจะปรับตัวสูงขึ้นมากๆ พวกปุ๋ย พวกข้าวโพด พวกอะไรพวกเนี้ยปรับตัวสูงขึ้นเยอะมากๆ แล้วก็ การส่งออกครับ เออ ค่าส่งออกเนี่ยสูงขึ้น ค่าพลังงานสูงขึ้น พวกนี้ปรับตัวสูงขึ้นหมดเลย ดังนั้นเนี่ยกระทบกับ margin หลักของเขาแน่นอน ยิ่งตัวนี้ครับทำกำไรได้ไม่สูงด้วย อันเนี้ย margin มันจะหายไปฮวบเลยนะครับ ทีเนี้ยราคามันอาจจะร่วงลงมาเยอะกว่าเดิมก็เป็นได้นะ เออ ต้องติดตามแหละครับว่าใน quarter ที่สามกับ quarter ที่สี่ที่จะประกาศออกมาเนี่ย มันจะยังสามารถ cover ในส่วนของตรงนี้ได้หรือเปล่า เออ เพราะว่าตอนเนี้ยในในส่วนของ ธุรกิจนี้ เรารู้อยู่แล้วว่าเป็น Red Ocean เลยนะครับ เพราะว่ามันหันห้ามหันด้วยราคาแน่นอนนะครับ ยิ่งเป็นอาหารสัตว์เนี่ยโอ้โห แบรนด์เล็กๆ แบรนด์ย่อยๆเนี่ยแตกลายการผลิตออกมาเยอะ ยิ่งในส่วนของจีนเนี่ยมาเพียบเลยในช่วงนี้ ก็ลองไปติดตามดูได้นะครับ เออ ก็ ถ้ามองดูแล้วนะ ตัว ITC เนี่ยมามองว่าไม่ใช่บริษัทที่แย่เลย แล้วก็เป็นบริษัทที่ มีโอกาสด้วยซ้ำ ถ้าเราแบบเป็นคนที่แบบศึกษาตัวเนี้ย แบบเจาะลงไปในเชิงลึกเลยนะ เออ มันจะเห็นข้อมูลที่ชัดมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัว ITC นั่นเอง อ่ะ คราวนี้พอเราได้ข้อมูลทั้งหมดเป็นองค์ประกอบแล้วครับ เราไปดูตัวกราฟดีกว่าว่า แล้วเราจะลงทุนในช่วงนี้มัน work ไหม อ่ะ ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตัว ITC เนี่ยมันขับเคลื่อนมาตั้งแต่ประมาณ สิบ บาท วิ่งไปจนถึง ยี่สิบหก บาทใช่ไหมที่เป็นกรอบในของเขาเนี่ย ดังนั้นเนี่ย แนวรับที่เอาจริงๆนะ ม้าเองเนี่ยสนใจนะ แต่ว่าแนวรับที่ม้าชอบอะม้าไม่ได้ชอบในโซน สิบสี่นะสิ เออ ม้าชอบในโซนเนี้ย สิบสองจุดสี่ นะครับ กรอบเนี้ยเป็นกรอบที่สนใจ ถามว่าทำไมถึงสนใจในกรอบนี้ เพราะว่ากรอบเนี้ยเป็นกรอบที่ breakout ครั้งแรก นะครับ breakout ครั้งแรกแล้วก็เปิด Open Gap ขึ้นไปเนาะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยมองในกรอบนี้ ถามว่ามันจะย่อลงมาให้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ ตอบได้เลยว่าคิดว่าไม่ครับ เพราะหนึ่งคือตัวเนี้ย volume มันเข้า เนี่ย volume มันเข้าไม่หยุดเลยอะ เห็นปะ เพื่อนๆดูข้างล่างนะ เนี่ยกรอบข้างล่าง เนี่ย volume มันเข้าไม่หยุดเลย นะครับ volume แบบมาขึ้นมาขึ้น มันอาจจะย่อแต่สุดท้ายก็มี bullish engulfing กลับมาสุดท้ายนะ ทุกรอบเนาะ ดังนั้นเนี่ยมันโอกาสที่จะหลุดลงมาในโซน สิบสอง บาท ที่ตี X line ไว้เป็นไปไม่ได้เลย มามองอย่างนี้นะเป็นไปไม่ได้ มันน่าจะย่อขึ้นไปชนในโซน สิบหก บาทก่อน นะครับ มันถึงจะปรับฐานในครั้งถัดไป อันนั้นแหละถึงต้องมารอลุ้นว่าจะย่อลงมาที่โซน สิบสอง บาทหรือเปล่า แต่ใครที่เก็งกำไรมามองว่าคุณสามารถที่จะวางแผนได้เลยอ่ะ เออ เริ่มแบบสนใจตัวนี้ได้เลย เพราะว่า มันเป็นคนที่ ยังไงอ่ะ มันเป็นคนที่เหมือนกับดึงดูดแล้วอ่ะ มัน breakout มาสองรอบไง มันเลยทำให้แบบดึงดูดนักลงทุนแล้วอ่ะ เออ ทีเนี้ยรอแค่ volume มา peak ตัวเนี้ยอาจจะทำกำไรให้กับคุณได้เลยถึง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็รอดูได้นะครับ อ่ะ รายได้ของเขาเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องบอกว่ารายได้ของเขาเนี่ยปรับตัวลดลงนี่ชัดเจนไหม ชัดเจนไหมถ้าแบบนี้ นะครับ ปรับตัวลดลงแล้วก็เหมือนจะกลับขึ้นไป แล้วก็ปรับตัวลดลงเนี่ยมันสอดคล้องไปกับตัวราคาของเขาเลยครับ ถ้าเพื่อนๆย่อดูนะ เห็นปะ สัดส่วนราคากับรายได้เนี่ยมันมาด้วย compare เดียวกัน หมายความว่าถ้าเดือนหน้า ประกาศออกมานะครับว่าเอ้ยปันผลอยู่ในเกณฑ์ที่ดีใน quarter สามอะไรพวกเนี้ย เออ quarter สามมันประกาศเดือนประมาณตุลาพฤศจิกาเออก็ลองไปดูนะครับถ้าประกาศออกมาได้ดีมันก็จะยิ่งทำให้ตัวเนี้ยกลับขึ้นไป เนาะและอีกอย่างหนึ่งคือทำไมมาถึงยังไม่แนะนำให้เพื่อนๆซื้อในกรอบนี้นะเพราะว่า อาร์ เอส ไอ ตัวกรอบเนี้ย Day Trade บางคนบอกว่าชอบเพราะหนึ่งคือถ้า อาร์ เอส ไอ ชนชนกรอบเจ็ดสิบ และทะลุกรอบเจ็ดสิบได้มันมีโอกาสที่จะไปต่อได้เนี่ยเพื่อนดูดิ นี่นี่นี่มันกรอบเนี้ยเห็นไหม ทะลุปุ๊บพุ่งไปต่อทะลุปุ๊บพุ่งไปต่อและสุดท้ายมันก็ถึงจะย่อลงมา และตอนนี้มันมีโอกาสที่จะพุ่งไปต่อเออก็ลองดูนะครับประกอบการซื้อของเพื่อนว่ายังไงนะครับใครที่เป็นสาย Day Trade ก็ไม่ควรที่จะพลาดในส่วนของตรงนี้เนาะเอออันนี้ก็ เป็นข้อมูลทั้งหมดครับของตัว ITC ครับก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ข้อมูลของ ITC ไปเป็นองค์ประกอบในการที่จะวางแผนการลงทุนเนาะเพราะว่าทุกการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยง อยู่แล้วนะครับแล้วก็เราควรที่จะรู้จักธุรกิจของเขาให้เยอะรู้จักผู้บริหารของเขาให้เยอะนะครับเราก็จะสามารถเทรดได้ง่ายแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับโอเคครับก่อนจะจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดบันทึกคลิปวิดีโอนี้ไว้ครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอของช่อง Mark ทรี แล้วพบกันใหม่ครับใน อี พี หน้าจะเป็นตัวไหนหรืออยากให้ วิเคราะห์ตัวไหนเพิ่มเติมนะครับก่อนหน้านี้ก็สามารถทำได้เพราะว่าเราลงกันมาสี่สิบกว่าคลิปแล้วนะครับตัวก่อนหน้านี้แรกๆเนี่ยที่เราลงกันไปก็อาจจะมีการปรับอัปเดตกันอะไรก็ว่ากันไปนั่นเองครับขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ